สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับสวัสดีครับพี่คิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้คิวซังจะพาท่านผู้ชม ไปพระธาตุอ่างขางนั่นเองเพราะว่ามี แฟนเพจ FC บอกว่าอยากเห็นพระธาตุอ่างขางเราก็เลยจะพาท่านผู้ชมไปชมกันดีกว่าน้องคิวซังเนาะลวดไปกราบขอพรนะเตรียมตัวก่อนเดินทางกันสักหน่อยน้องคิวซังเนาะไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ชมบรรยากาศอีคิวจะเอา มอเตอร์ไซค์ไปหรือว่าเอารถไปครับ
รถไป
เอารถไปใช่ไหมอ่ะงั้นก็ ไปงั้นก็รถก็ได้ครับไปตามใจอีคิวซังครับ
ไปครับ
โอเคท่านผู้ชม อธิบายนิดนึงนะครับสำหรับวัดพระธาตุอ่างขางเนาะอีคิวซังเนาะตรง ตัววัดพระธาตุอ่างขางอาจจะอยู่ตรง แยกด้านหน้าของเรานะครับส่วนองค์พระธาตุจะอยู่บนยอดเขา จะอยู่คนละโซนกันเนาะอีคิวซังเนาะดังนั้นใครที่อยากจะมาแล้วเจอ พระท่านก็ให้เลี้ยวเนี่ยฮะตรงป้ายตรงนี้ตรงแยกนี่นะจะเป็น สำนักสงฆ์พระธาตุดอยอ่างขางนะครับแล้วก็เราถ้าจะไปพระธาตุอ่างขางนี่ที่เรากำลังจะพาไปก็คือด้านหน้าของเรานี่นะครับจะไปเจอกันตรงแยกไปบ้านขอบดงนั่นเองเนาะคิวซังเนาะ นี่บรรยากาศก็เดี๋ยวเราจะทำการ เลี้ยวตรงแยกด้านหน้าของเรานะครับที่จะไป องค์พระธาตุอ่างขางนั่นเองนะฮะตามอิคิวซังมา ไปชมกันเนาะ นี่ฮะบรรยากาศ ก็ ดีใช้ได้เลยนะครับวันนี้บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ยังไม่มีฝนตกเนาะคิวซังเนาะได้ยินแต่เสียงฟ้าร้องหรือว่าตกข้างล่าง ตีนดอยหรือว่าในเมืองก็อาจจะเป็นไปได้นะ โอ้อันนั้นเทสลาใช่ไหมคิวซัง ใช่โอ้รถไฟฟ้านี่คิวซังอันนี้เทสลา รถดังของค่ายใหญ่ๆเลยคิวซังเนี่ย ของอีลอน มัสก์นะ นี่
รถไฟฟ้า
ใช่รถไฟฟ้า โอ้โอ้โอ้ แต่เรา ไปทางนี้นะครับเพื่อที่จะไปพระธาตุอ่างขางนะฮะนี่ฮะทางไปบ้านขอบโต้งนั่นเองโอ้รถไฟฟ้าอยู่ข้างหลังของเราอีคิวซัง แล้วรถไปไหน แล้วจะขับ ถ้าท่านลองขับ4 โลขึ้นดอยไหม เราไม่ได้ใช้มานานละ
4 โล
โอเคขออนุญาตเปลี่ยนเกียร์แล้วเจอกันตรง ทางแยกขึ้นพระธาตุนะครับ โอเคตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่โหมดอะไรคิวซัง
มาสีฟูทา
4 full time เห็นไฟกระพริบกระพริบเมื่อกี้นี่ไหมครับ เมื่อกี้มันกระพริบคือยังไม่ติดดังนั้นตอนนี้อยู่ในโหมดของ4 full time เรียบร้อยละ
ฟูทาม
เนื่องจากว่าเราไม่ค่อยได้ ขับ4 low 4 high วันนี้เราก็จะขอขึ้นเนินชันๆโดยใช้4 low หน่อยไหม ได้อ่ะอีคิวซังปรับไป นี่ฮะมาเป็น CHLC นั่นเองนะครับ เรียบร้อยเข้าแล้วนะครับ อยู่ในโหมดของ Gravel นะ มีให้เราเลือกหลายโหมดด้วยนะคิวซังนี่ Gravel มีMud and Snow ที่สำหรับวิ่ง ทางหิมะ
นะ
แล้วก็ Sand คือน่าจะเป็น ขับเคลื่อนในระบบ ทรายหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ Gravel ก็น่าจะลุยๆนั่นแหละท่านผู้ชม ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เกี่ยวกับระบบขับเคลื่อนของมันนะฮะ EQ สั่ง C HLLC ละCHLC ละทีนี้มันมีอีก1 C ก็คือ C LLC หมุนไป EQ สั่งหมุนไป C LLC นะครับ4 low นั่นเองเห็นสัญลักษณ์ที่ขึ้นเมื่อกี้ตรงหน้าจอมันมีขึ้นเครื่องหมายว่า4 low ด้วย นี่ท่านผู้ชม4 low หน้าจอโชว์อย่างนี้เลยนะฮะ โหมด mud R เราไปโหมดอ๋อมันวิ่งได้โหมดร็อกก็มี gravel เราไป gravel ดีกว่าเนาะ เราจะดูกันว่ารถ ขับ4เป็นยังไง อันนี้โหมด slow นะอ้าวเข้าเกียร์ เดินหน้าครับ ไปกัน โอ้โห บอกได้คำเดียวว่ารถกำลังมาแบบ โอ้มันจะตัดระบบเขาเรียกว่า traction control ออกนะครับ ระบบเตือนการชนด้านหน้าตัดออกหมดเลยนะท่านผู้ชม โอ้แตะน้อยเดียว อันนี้ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้ก็เลย มาใช้เพื่อว่าจะให้พวกน้ำมันน้ำเมินอะไรของมันนะครับได้ทำงานบ้างเท่านั้นเองเนาะ ด้านหน้าของเรานะครับจะเป็น อะไรที่สร้างทางขึ้นพระธาตุอ่างขางเนาะ
มันชันมาก
มันชันมากใช่ครับ ถามว่า จำเป็นต้องใช้ เกียร์อย่างนี้ไหมไม่จำเป็นนะฮะเพราะว่า รถกำลังเหลืออยู่แล้วแต่ว่าที่เราใช้เพราะว่า ไม่ได้ใช้มานานครับเพราะว่าตั้งแต่ได้มาเพิ่งเข้าระบบขับ4 4 Low นี่อันนี้เป็นครั้งที่ เท่าไหร่ครั้งที่3ได้นะครั้ง3 4ลุยครับ โอ้โหข้อดีของ 4 Low คือมันก็ค่อยๆนี่ฮะ ให้ดูความชัน <laughs> ชันไม่คือซัง ชันมากเลยเนาะ ถ้าขึ้นเขาก็ค่อยๆไต่ขึ้นไป ไม่ต้องเตะแรงเลยนะ ขึ้นของมันเองแบบง่ายๆเลย ถ้า ธรรมดาขับ4ก็ขับ2ธรรมดามันก็ขึ้นแบบง่ายๆเลยคิวซัง นี่ พระธาตุของเราจะอยู่ด้านหน้านะ ชมบรรยากาศการ ขึ้นทางชันๆ โอ้
เสียวอยู่นะ
เสียวอยู่นะ เสียวเหรอ <laughs> รับรองว่า
ไม่ขึ้นเลย
ขึ้นได้สบายๆแน่นอนนี่คิวซังดูสินี่เราจะจอดกลางเนินชันๆแบบนี้นะอันนี้น่าจะเกิน10 กว่าองศาแน่ๆเลย แล้วเราก็จอด จึ๊ก แตะเบรก ไหลไหม ยกขาออกจากเบรกแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ออกละ โอ้ถ้าเป็น4 โลมันไม่ยอมถอยเลยเห็นไหมคิวซังตอนนี้ผมไม่ได้แตะเบรกนะท่านผู้ชม นี่ไม่ได้แตะเบรกเลยนะรถก็ยังคาอยู่ที่เดิมข้อดีของ four low นี่ยกออกแล้วนะท่านผู้ชมนี่ four low ทางชัน รถไม่มีถอยหลังเลยเห็นไหมคิวซัง ปกติถ้าระบบออกตัวทางลาดชันเนี่ยมันจะ ช่วยเบรกให้ประมาณ ไม่เกิน 3-4 วินาทีนะครับให้รถมันออกตัวได้แต่นี้ปล่อยขาเอาได้เลยเนี่ยความชันมันขนาดนี้ดู ท่านผู้ชม สามารถแตะคันเร่ง ไปได้เลย ดู
ขอเทศ
ข้ <laughs> อดีของระบบขับ4 4 low นะ ถึงได้บอกว่ามีแล้ว ไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่ดีไม่มีดังนั้นใครที่อยากจะ มีรถไว้ใช้สักคัน ออกออปชั่นเต็มๆเลยเนาะคิวซังเนาะเพราะว่าบางทีเราก็อาจจะได้ใช้ระบบต่างๆที่มันให้มากับรถเนี่ย ได้สบายๆเลย นี่ ตอนนี้ก็ให้รถมันคำนวณนะฮะขึ้นมาเรื่อยๆนี่ รถคันนี้เป็นระบบ
ออโต้
เกียร์อะไรนะคิวซัง
ออโต้
เกียร์ออโต้นะฮะข้อดีของเกียร์ออโต้ก็จะประมาณนี้นะถ้าเกียร์ธรรมดาก็ไม่ไหลนะผมเคยลองแล้วอีคิวซังพ่อเคยลองเหมือนกันลองตรงนี้เหมือนกันถนนเส้นนี้แหละทำไมถึงลองตรงนี้เพราะว่า มันไม่มีรถวิ่งไปวิ่งมานะเลยสามารถทำให้เราสามารถลองถนนได้แบบ ไม่ต้องกลัว เพื่อนร่วมทางเราเดือดร้อนเลย นี่แตะขึ้นมาค่อยๆปล่อยคันเร่ง นี่ ไม่ไหลท่านผู้ชมดู จอดนิ่งฮะดู <laughs> ไม่ไหล ไม่ได้แตะเบรกเลยนะ <laughs> นี่ไม่ได้แตะเบรกไม่ต้องมองเห็นหรือเปล่านะ นี่ฮะไม่ได้แตะเบรกอันนี้คันเร่ง ในขอบไฟไหนคือสั่ง ไม่ได้แตะเบรกเลยนะท่านผู้ชม นี่ ส่องไฟอันนี้คันเร่งอันนี้เบรก นี่ แบบนี้เลยไม่ได้แตะเบรกนะฮะเอาขาออกแล้วเนี่ยขาอยู่นี่ละ <laughs> โอ้สุดยอด ไหนว่าจะพาชมพระธาตุกลายมาเป็นดูระบบรถไปซะนี่ <laughs> เจอกันบนพระธาตุเลยนะกันนะครับเดี๋ยวข้างหน้าจะถึงละเจอกันข้างบนครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่ไหนละอีกซัง ตรงไหนครับ
ลอยพระธาตุลอยอ่างขาง
วัดพระธาตุพระธาตุอยู่ข้างล่างตอนนี้เราอยู่ตรงองค์พระธาตุอ่างขางนั่นเองนะครับซึ่งประดิษฐานอยู่บนยอดเขานะฮะด้าน
นี่เหรอ
ทางทิศตะวันออกของ สถานีเกษตรหลวงอ่างขางนั่นเองนะครับครับผม
พ่อมารู้นี่ดิ
เมื่อก่อนนะรถไม่สามารถขึ้นได้แบบนี้นะเพราะว่าเส้นทางทางขึ้นไม่ดีเลยแต่หลวงพ่อนะฮะเจ้าวาดวัดพระธาตุอ่างขางท่าน ดูแล้วว่าถ้าคนแก่หรือว่าคนอะไรอยากจะมานมัสการองค์พระธาตุจะลำบากในการมาเพราะว่าจะต้องเนี่ยฮะต้องเดินลงมาจากด้านบนก็คือบันไดนี้นะฮะก็คือจอดรถอยู่ข้างบนนู่นแล้วก็เดินลงมานะมันจะ ยากลำบากนะฮะดังนั้นก็เลย มาทำถนนแล้วก็เทคอนกรีตให้ที่นี่เต็ม แบบนี้เลยนะ อันนี้คือ
พ่ออันนี้ทางขึ้นไปเลยเนี่ย
ลานจอดรถข้างบนลูก ลานจอดรถจะอยู่ข้างบนนู่นเวลาเมื่อก่อนมาพระธาตุเราก็จะใช้วิธีการเดินลงมาอย่างเดียวแต่ตอนนี้เราไม่ต้องเดินแล้วเราขับรถมาถึงนี้ได้เลยเห็นไหม เราก็จะมาถึงองค์พระธาตุแบบนี้นะครับ นี่อ่ะอิคิวซัง ไหนๆเราก็มาแล้วเราก็ถอดรองเท้าแล้วก็ขึ้นไปกราบองค์พระธาตุกันสักหน่อยดีกว่า นี่
ทางมันกินมากเลยอะพ่อ
อะไรนะ
ทางมันกินมากเลย
ทางมันแคบ
ทางมันแคบมากเลยอะ
ใช่ครับอ่ะมีอันนั้นไหมคิวซัง มีธูปเทียนไหมครับ มีไหม
ดูก่อน
ธูปเทียนมีไหมครับ เราไม่ได้เอามาด้วยไม่ได้เอามาก็กราบอย่างเดียวแล้วกันข้างหลังลูกมีไหม ไม่มีเนาะ
มีแต่เทียนอย่างเดียวเนี่ย
อ๋อมีแต่เทียน ไม่มีธูปเทียนเขาเอามาฝากไว้แล้วเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเรามาเราค่อย มาจุดธูปแล้วกันแล้วก็เทียนวันนี้เรากราบอย่างเดียวเลยอ่ะกราบ นั่งเลยครับ
ถอดหมวกด้วย
ถูกต้องครับถอดหมวกด้วย ไอคิวซังกราบก่อนเดี๋ยวพ่อจะกราบตามนะ3 ครั้งสวยๆก้มลงไปจริงๆ1 2 3สาธุครับ ขออนุญาตกราบองค์พระธาตุแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ว่ามีอะไรให้เรา
พ่อ
มาที่นี่แล้วมีอะไรทำบ้างครับ
อันนี้เมื่อกลางคืนเขาจะมีหิ่งห้อยนี่กว่าแพ็ค
อ๋อใช่ที่เรามาถ่ายหิ่งห้อยกันคราวที่แล้วท่านผู้ชมเรามากันที่นี่เลยนะ ก็มาถ่ายตรง หิ่งห้อยมุมนี้เลยนะคิวซังเนาะ
พ่อ
ครับผม
ถ้าใครจะไหว้กราบก็ต้องถอด หมวกด้วย
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวหาเวลาว่างสักวันหนึ่งเราขึ้นมากวาดลานตรงนี้ไหมคิวซัง
ทำไมอ่ะ
มันรกไงเราขึ้นมากวาดทำความสะอาดลานสักวันไหม
ไม่มีใครมากวาดเลย
ใช่ไม่มีใครมากวาดเดี๋ยวเราขึ้นมากวาดสักวันดีกว่าเนาะ
แล้วใครมานี่
แล้วดอกสน
แล้วใครจะมากวาดกับ
มาถึงก็อย่าลืมเคาะระฆังกันได้เนาะท่านผู้ชม นี่ฮะมาถือว่า มาถึงองค์พระธาตุอ่างขางละเนาะ นี่ อีคิวจะเคาะไหมครับ
ที่คออันเล็ก
เคาะอันเล็ก พ่อจะเคาะอันใหญ่ นี่ <laughs> นี่ นี่ นี่ฮะไม้เคาะของเรา1 2 3ดังไหม
ดังอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวคิวไปเคาะฝั่งโน้นนะ นี
ไม่เอาละ
่ อีคิวซังไม่ชอบเสียงดังท่านผู้ชม <laughs> เดินชมฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็สวยเนาะนี่ก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆที่ประดิษฐานอยู่ บน
พ่อ
ด้านบนขององค์พระธาตุนะครับข้างในก็จะบรรจุสารีริกธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ด้วยนะครับโดยที่
ครับ
สมเด็จพระราชินี สมัย รัชสมัยรัชกาลที่9นะครับหรือว่าสมเด็จ พระพันปีของเรานะฮะที่ เป็น พระองค์ที่เอา นำพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ที่นี่นะครับผม
พ่อ
ครับผม
เมื่อก่อนเขาที่เป็นมีพระธาตุแบบดอยอ่างขางไหม
เมื่อก่อนมีแบบนี้ไหมมีตั้งแต่ตอนพ่อเด็กๆแล้วครับพี่คิวซัง
เขาสร้างมาเกิดแล้วเหรอ
เขาสร้างมานานแล้วครับ
อ๋อ
เลยมี แบบนี้ให้เราได้ชม
พ่อ
ครับ
เราจะมากวาดที่พื้น
เดี๋ยวเราหาเวลาสักวันหนึ่งมากวาดลานที่นี่เดี๋ยวชวนเพื่อนๆชวน คนที่ว่างๆมา
พ่อ
ช่วยกันกวาด
นี่
โอ้กล้วยไม้ โอ้สวยจัง นี่กล้วยไม้นะท่านผู้ชมนี่กล้วยไม้ป่า มีให้ชมกันแบบนี้ด้วยสุดยอดเลย นี่ สุดยอดนะโอเควันนี้ก็เก็บบรรยากาศนะครับพระธาตุอ่างขางมาให้ทุกท่านได้ชมได้กราบไหว้กันทางหน้าจอกันแล้วนะครับผมตาม คำเรียกร้องของ FC นะครับแล้วก็แฟนเพจที่อยากจะชมองค์พระธาตุอ่างขางนี่ สวยๆมุมนี้นะครับว่า มันอยู่ตรงไหนเดินทางขึ้นมาได้ไหม สามารถขับรถขึ้นมาได้นะครับขึ้นได้ทุกอย่างเลย
พ่อ ตอนเราได้โลเราใส่โฟโล
ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมลงดอยโดยใช้ โฟโล
เติม
ลงดอยว่าเราจะแตะเบรกหรือเปล่าเนาะ เราไปดูกันเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันบนรถเลยดีกว่าน้อยคิวซังเนาะไปกันครับ ไปคิวซัง
ตอนเราใส่โฟโลนะ
ตอนนี้ เราอยู่ในโหมด four low เนาะ เดี๋ยวเรามาลงกันดูว่า รถคันนี้จะต้องแตะเบรกหรือไม่ในการลงทางลาดชันมาชมกัน
เห มือนรถไฟฟ้าไหม
ไม่เหมือน รถไฟฟ้าใช้มอเตอร์ในการหน่วง แล้วก็เจน
มีหน่วยทำรถ
ใช่แล้วก็เจนพลังงาน ลงดอย
พ่อเตะเบรกไหมเนี่ย
ฮะ แตะอยู่ อ๋อ รถมันอยู่ในโหมด เดี๋ยวพ่อจะต้องลง เกียร์เป็นระบบแมนนวล นี่ลงแบบนี้ นี่เห็นไหม เรากำลังลงดอย ในโหมดของโฟโล แล้วก็ ไม่ต้องแตะเบรก <laughs> พ่อก็ไม่ต้องใช้เบรกเนี่ยตอนเนี้ย นี่
ยกขาออกเลย
ใช่ยกขาออกเลย ไง ถือหน่อยสิ เดี๋ยวให้ส่องไฟหน่อย ตอนนี้ลงทางลาดชันดูท่านผู้ชมชันขนาดนี้เลยนะ ความชันของถนนแล้วก็ นี่ฮะ ไม่ต้อง แตะเบรกโอ้มืด มืดน้องคิดซังเนาะ
มืด
เดี๋ยวนะ นี่ฮะ เห็นไหมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าตอนนี้ไม่ได้แตะ
พ่อ
เบรกเลยนะครับนี่
อันนี้หลายเม็ดเนี่ย
ใช่นี่ฮะไม่ต้องแตะเบรกเลยนะนี่มุมนี้น่าจะมองเห็นนะ นี่อ่ะ เรามาดูความชันของถนน นี่ <laughs> ชันไหมคิดซัง
ฉันอะ
ชันมากเลยใช่ไหม
พ่อตอนนี้พ่อ
สุดยอดตอนนี้ก็ไม่ได้แตะเบรกนะนี่ยกขาออกจากเบรกเลยนี่
โอ้ นั่งสบายสบาย
ใช่เอาส่องไฟหน่อย คิวซังส่องไฟหน่อย
สองไพ่เหรอ
ใช่ส่องไฟให้ท่านผู้ชมได้ดู เปลี่ยนมุมให้คิวซังส่องไฟไม่รู้ว่ามองเห็นเปล่านะนี่ตอนนี้เราไม่ได้แตะเบรกท่านผู้ชม
โอ
ยก้ขาออกเลย นี่ดูความชัน ความชันความชันดู โอ้โหร้ายกาจเนาะรถที่มีระบบขับ4แบบสโลว์นี่นะครับก็คือรถขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะใครมีระบบนี้ ลงดอยทางชันๆนะครับแล้วก็ไม่มี โค้งหักศอกนะมันจะ
พ่อ
ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราจะต้อง
พ่อครับ
ขับ
นี่ลงกี่สองเลยมั้ยเนี่ย
ลงเกียร์2ก็ได้แต่ถ้าไม่อยากแตะเบรกเลยก็ลงเกียร์1เหมือนพ่อลงนี่เลยเนี่ย นี่เราก็จะสู่ถนนดำด้านหน้าของเราแล้วนะ สวยงามตามท้องเรื่องเนาะคิดซังเนาะสุดยอด
ถ้าลูกขับรถนี้ ลูกดีใส่นี่เหมือนพ่อเลย
ได้เดี๋ยวถ้าลูก พร้อมเมื่อไหร่นะเดี๋ยวพ่อสอนลูกขับแน่นอน รับรองว่าจะได้ขับแน่นอนน้อยคิวซัง ฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้นะก็จากนี่ไปที่พักหรือว่าไปที่บ้านเราไม่ไกลครับแค่ไม่ถึงกิโลนะ นี่ลงวุบ อึ๊บไม่มีรถมาข้างหลังค่อยๆลงนี่
ตอนลงตรงนี้ก็ พ่อลองจอดดูดิ
ฮะ ลองจอดดู จอดทำไม
ว่ามันดีไหลไหม
ไหลสิถ้าลงดอยอ่ะไม่เหมือนตอนขึ้นดอย <laughs> นี่อ่ะโอเควันนี้เดี๋ยว ปิดคลิปไปตรงไหนดีข้างหน้าเราไหมลงรถแล้วปิดคลิปไหมหรือว่าปิดคลิปบนรถเลย ปิดคลิปบนรถเลยดีกว่าเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมอะไรนะครับพี่คิวซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อสั่งเลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะสำหรับวันนี้ถ้าใครอยากจะมาเที่ยว อ่างขางแล้วอยากจะมาเที่ยวชมพระธาตุก็สามารถขึ้นไปเที่ยวชมได้อยู่ด้านบนเรานี่เองเนาะไม่ไกลนะครับจากทางเข้าสถานีก็ประมาณ โลกว่าๆเท่านั้นเองเนาะคิวซังเนาะสามารถมาเที่ยวชมได้นะครับมากราบไหว้นมัสการขอพรองค์พระธาตุก่อนเดินทางไปไหนมาไหนเนาะวันนี้เราก็ขอพรเรียบร้อยละ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ รถวิ่งอยู่ที่0 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โบโล
<laughs> ใช่